ຜັກບໍ່ນີ້? ຜັກເທົ່າໃດນີ້?
ຜັກລະ 5000.
ຜັກລະ 5000. ອໍ ຜັກລະ 5000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາລີເປັນລາຄາທຸກມື້ນີ້. ໄດ້ກຳໄລ 40,000 ກີບບັດນີ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ໄປຫາມາບໍ່?
ໂດຍ ຫາມາ.
ໂດຍ ໂດຍ ດຽວຊິໄປຊ່ອຍແມ່ເອີຍເນາະ. ເພິ່ນໃຫຍ່ໄປຊ່ອຍເຄື່ອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຫາໝໍສຸກິດ.
ດຽວແຊບແທ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງກ່ອນ ໄມ້ເທົ່າໃດກໍຈະວ່າກິນນີ້ນະ?
ໄມ້ລະສາມ ສອງໄມ້ຫ້າ.
ສອງໄມ້ຫ້າເນາະ ສອງໄມ້ຫ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສີ່ໄມ້ນີ້ 10,000 ເນາະ. ໂຈ້ ເບິ່ງຫາ ລອງເບິ່ງອັນໜຶ່ງກ່ອນນະ. ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມກ່ອນບໍ່? ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມກ່ອນເນາະ.
ຈິ້ມເລີຍ. ນ້ຳຈິ້ມເຮັດເອງໄດ້ນີ້ນະ.
ບໍ່ ລາດນີ້ເນາະ. ເຮັດເອງໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ? ເຮີ
ໂດຍ ໂດຍ.
ອໍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ສະບາຍດີຄືກັນ.
ໄດ້ໄໝ?
ແຈ່ວພຸ້ນນະ ໃຫ້ກວ່າແຈ່ວມ່ວງແຕ່ແຊບເດ້ເນາະ.
ແຊບແຫຼະ.
ໂອເຄ ໄປ ດຽວລູກເຂົ້າໄປເດີ.
ເຮັດເອງບໍ່ນີ້?
ອັນນີ້ເອົາ 20,000 ບໍ່?
ໂນ ສຸມຸຫຸດໂຕ ຈະ ສຸຍິຕັງ ພະມະຈາລິສຸ ປະທັກຂິນັງ
ຮັບພອນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຈະກຳມັງ ປະທັກຂິນັງ ມະໂນກຳມັງ ປະນິທິເຕ ປະທັກຂິນັງ.
ດຽວເດີ. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ຝັ່ງລາວເນາະ ຫຼືຢູ່ຝັ່ງໄທ ທາງຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວແສນບ້ານເຮົາອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວແສນມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຢູ່ໃນຊ່ວງບັນຍາກາດຕອນຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກະທາງບ່າວແສນເດີນທາງເຂົ້າມາທາງບ້ານນາສະໂນດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາມື້ນີ້ກະມາບຸນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະມາບຸນບ້ານຂອງທາງອັນນ້ອງແອນ້ອຍ ຫຼືວ່ານ້ອງຫຼ້ານ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງ ພໍດີວ່າມີຊອງ ຫຼືວ່າໄດ້ຊອງຂ່າວບຸນເທົ່າໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂ່າວບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງແມ່ນ້ອງແອນ້ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີຊຸມມີຊອງຄັກແນ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຊີນມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ ກັບຫົວພີ່ນ້ອງ <laughs> ນີ້ເນາະ ກ້ອງໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂ່າວບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ່າວບຸນທ່ານແສນພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ວັນເລີ່ມງານນີ້ວັນຈັນ วันจันทร์วันที่ 22 เดือน 1 2024 พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นมื้อตั้งพี่น้องเอ้ย มื้อตั้งก็คือมื้อตั้งของบุญเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อวันอังคารนี่วันที่ 23 เนาะเดือน 1 2024 นี่เป็นมื้อ ตักบาตรหรือว่าใส่บาตรนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อ ใส่บาตรแล้วก็จบงานพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่แสนได้มาพร้อมกันหรือว่าครับทางอันทีมงานแล้วก็ทางแม่อนุนแน่เพิ่นก็มันมานำกันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็จังไดก็ อนุโมทนาบุญเด้อพี่น้องเด้อเนาะวันนี้ก็ พาพี่น้องเนาะมาเอาบุญเอาศีลนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะบุญทางของพ่อทางน้องแอน้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นได้ สูญเสียไป หรือว่าได้มรณภาพไปปีกายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโรคประจำตัวเพิ่นหรือว่าโรคอัน โรคหยังนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าอยู่ตอนนั้นเนาะ ของทางพ่อน้องแอน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยคือปีนี้ก็คือสิ เฮ็ดบุญแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจกับทางแม่ของน้องหลาน้อยเนาะที่ว่าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลกับทางให้กับทางพ่อบุญมีเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้บุญไปฮอดจอดถึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอให้เพิ่นได้ไปเกิดอยู่ภพภูมิที่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวทางบ่แสนสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้มีไผมานำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสบุญเพิ่นตามที่ว่าเห็นภายในงานนี่คือทางสบุญเพิ่นเนาะคืออันเป็นผู้ที่ว่าเต้นแดนเรื่อง ของบุญของศีลให้อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็เห็นคร่าวๆอยู่พี่น้องเอ้ยนอกจากนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เด้อเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้ช่วยซอยเข้ามาภายในงานบุญนี้นำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ ขอให้ได้บุญได้นำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปเข้าไปเบิ่งชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า แนมเข้าไปภายในงานนี่คือมิดจีดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแขกคนเมืองเบิดแล้วบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยมาบ่ท่วงบ่ทันซ้ำบ่จักเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อ เบิดมื้อเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องอันเฮามาช้ามาไวก็ มื้อนี้ถือว่า งานบุญเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ทางนี้เฮ็ดไปสั่งเด้ปลาตุยๆอยู่นี่เนาะโอ้ดอกก็เด้
โอ้ยเกงแดงหมดเลย
มาด้านมือก็เฮ็ดเส้นพรึกดีเนาะ
โดยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่แสนพาบุกกันดงนั่นบ่ดงขี้เถ้าขี้หยังบ่ก็เรียกแท้มีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แดงเบิด
ตัวเอาไว้ข่อยถือกัน เลข6ตัวก่อนข่อยสิออกรถมาเพราะว่าได้เห็น ขี้ฝุ่นบ่ถือหัว <laughs>
สาธุเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นพรฝากแน่เนาะ
เอาหยอกเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะคันถือเฮ้อ
บ่ได้เว้าหยอกแล้วเอาอีหลีแหละ
<laughs> บ่ได้ว่าหยอกเนาะ
เคยซื้อเลขอยู่ว่าจักเทื่อเด้อ
เออ เว้าแล้วบางเทื่อมันบาง ก็บ่ได้ค่อยซื้อดอกแต่ว่าบางเทื่อมันคิดได้จ้ะ
คิดอยากซื้อบ่
เอ อ
ตั้งแต่ฝันเห็นเลขเด็ดๆบ่
เออเอาเนาะพี่น้องเอ้ย
แดงเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้
ขี้ฝุ่น เต็มเลยเนาะ
ในเบิ่งในข้างหลังก่อนนะ
พวก พี่น้องเอ้ยเอาปัดเอา พี่น้องเอ้ยเนาะก็ซื้อน้ำซื้อหยังมานำแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำ2แพ็คแล้วก็น้ำหวานแพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด็กน้อยเพิ่นจักไปสั่ง
ไปเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะเข้าไปเบิ่งภายในงานก่อนว่าเป็นจั่งใดแน่พี่น้องคือมิดจีดีอยู่นี่เนาะเพิ่นแต่ว่าช่วงเวลานี่น่ะ3 โมงเนาะอย่าว่าเพิ่นไปท่อนดูท่อนหยังบ่หั้นนะประมาณนี้แหละเนาะ
ตามหมู่บ้านเฮาก็ว่าไปท่อนดู
แม่น เวลานี้อะนะ
พุ่นแหละไปป่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยไปท่อนดูท่อนอันใส่หมวกให้หยังไว้ซี้นะตามที่เราเคยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เก็บลูกว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นฮ้องไปเก็บดูก
โดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปเบิ่ง
โดย
บรรยากาศในงานนำกันพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย
ตกนะ
<laughs> มาพากันไปมาเปิดกล้องพี่น้องเอ้ยเนาะไป เครื่องเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มา ฮะ บ่ขึ้นก็ได้ใกล้ๆนี่ มา
อารัตธัมเมสุปนิทานโตปทายะตถาคตัสสะสัจจะปรมิโยสัจจะอุปปรมิโยสัจจะปร
ตัว เนาะ
ปารมิโยปัจจามหาปริจเกติโสจริยาปจินุภเวกภวกติงสติงอภินิขมานัง
ไว้ค่อยนะ
ฮะ
ไว้ให้ค่อยนะโอ้ยใช่
ใช่อัน
นัปปติเวทางนวโลกุตตรธรรมติตวาวิสาลิยาติโสปะการัน
มาลงมาหน่วยวะ
<laughs>
ตเรสุติ
ใช่
ปริตังกะลุนโตยัสสมาอนันทเทโรวิญญาการุญญจิตตังอุปัตตเพต
คือสมอยอยู่เนาะ
ยังสวดอยู่
วะกุติสหเสสุจักวาเลสุเทวตายัสสานังปฏิคันนันติยัญจะเอจริยัมปุเรโลกมานุสตุปิกะ
โอ้เพิ่นกำลังเทศน์อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังให้พรเลยเนาะ ใช่เจ้าบ่ได้ถ่ายบ่
เตนะสวัตติหุนตุยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปริตังนมุตมังอธิตถาคเต
พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังว่าสิเข้าไปกินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเทศน์ อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคงสิได้ท่าก่อนเนาะ
สัจเจรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจสุ
ท่าเพิ่นมาแต่เก็บลูกก่อนแล้วก็จั่งสิเข้าไป
โตญาณิตาพุทธนิตนังสัตตานิภูมานิวาญาณิวะอันตาริเสตถาคตังเทวมานุตตปูจิตังพุทธังนามัสสามาสุวัติตุญาณิตาพุทธนิ
เพราะว่าเราเข้าไปตอนนี้ก็ คือ แม่น้องไอ้น้อยเพิ่นก็ต้องได้ไปนำอยู่แล้วเนาะ ลูกเต้าครอบครัวเพิ่นก็ได้ไป เข้าไปในเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวท่าเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ย
ภูมานิวาญาณิวะอันตาริเสตถาคตังเทวมานุตตปูจิตังธัมมังนามัสสามาสุวัติตุญาณิตาพุทธ
ผู้ทางบ่จิตบ่ตาเพิ่นเข้าไปก่อนได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นก็ มื้อนี้พี่น้องเนาะมีแต่ น้ำ2แพ็คกับน้ำหวานเนาะแพ็คหนึ่ง
ตานิภูมานิวาญานิวะอันตาริเสตถาคตังเทวมานุตตปูจิตังสังฆังนามัสสามาสุ
ก็ เอาซ้ำที่มาไล่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาหลายบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้มาให้เพิ่น
โตรัตนาสุตังอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาละวันตานิตุโลกปานิอวัติกาจตปฏิวินา
เพิ่มเล็ก กันเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย มาอนุโมทนาบุญนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ฮอดถึงจับเจือพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องไอ้น้อยเพิ่นก็บ่เคยลืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปริตตปฏิ
คิดเห็นตลอดเพิ่นว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โอภูตานุโตนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานันติสัจโตริตังอิติปิโสภะคะวา
ที่ผ่านมาก่อนสิได้สิมีส่ำนี้ก็ คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางเพิ่นว่า คิดเห็นว่าซั่นซะเนาะ บ่ลืมบุญลืมคุณแบบว่า
โสวิจจารณะสุปันโนสุขโตโลกวิทู
ก่อนสิมี ทำนี่ก็ทางบ่ทวิตดีนะผู้ทางบ่แสนเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาถ่ายครอบครัวเพิ่นแล้วก็บัดนี้ ผู้ใหญ่เห็นหลายช่องทางแล้วก็ สดซอยกันเข้ามาจนเพิ่นมีมื้อนี้แล้วก็เรื่องกองบอกกองบุญนี่ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นศรัทธามาอีกได้พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นทางสาวบุญเพิ่น
มาทางส่งทางสาวบุญ
แม่นแม่นทางผู้ใหญ่ทางช่องทางสาวบุญเพิ่นศรัทธาเข้ามาก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะ ที่ว่าได้ซื้อกองบุญแล้วก็ทางแม่เพิ่นก็คิดนำอยู่ได้ว่าสิเฮ็ดจังใดเด้ว่าซั่นนะว่า จังอยากเฮ็ดบุญเนาะ ให้แล้วนะพี่น้องเอ้ย ก็ ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะที่พี่น้องเนาะ โดยเอามีแต่ถ่ายก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปตอนนี้เพิ่นกำลังรับพรทำหยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปถ่ายเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ แล้วก็จังสิไปมอบให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
พุทธาปรปตาปเจกนันทยังพลังอรหันตานัตเตเจนะรักขังปตานิสุปัจโจจยโตพุติยาโมเลสกะ
มีตู้มีห้านให้แม่เนาะ
เอวังตาวังวิจโยโหวิจย
เอ้ย
โยมังกะเลอปราจิตปะลังเปจิตปัตตวิปุค
สวัสดี โดย โอ้น้องโบพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตังสุมังคลังจุปปตังสุติตังสุขาโนสุโมหุตโตจะชุญตังปมัจจาริจุปตกินัง
พรรับพรก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
จากกัมมังปัตตกินังมาโนกัมมังปณิติเตปัตตกินาปัตตกินานิกัตตวานาลปันตเตปัตตกิเนติอันตรตาสุกิตาเวลหาพุทธจัจเนอโรคาสุกิตาโอตตาตเปญาติปิจกตวา
โทษเด้อ
ตังเทมานุจนังพุทธเทเสนะสุตินานัจตุ
เอาไปเนาะคือว่า คือสี เสร็จพิธีแล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตกเนาะ
ข้าวผัดปูนยังกันเทศยังกันเทศ
ได้แล้วบ่นี่แม่ อ๋อ โดย
พมมาจาโลกาติปฏิสหัมปติกาทนิหาอันติวลังอัญญาสถา สันติวาชันตา สาติกาติเสทุวมังอนุกัมปิมังปะสะ
แต่บ่บัดนี้พี่น้องเนาะ ฮะยังอีกบ่ เอออีกบ่หนึ่งซั่นเนาะ เออ
แล้วแล้วออกมาโลดแล้วแล้วพ่อจะเอาคนแล้วแล้ว ไปยกไปหา
อีกบ่หนึ่งบ่
ยังอีกบัดนึงยังอยาก
ลูกโตนำเลยนะเดี๋ยวนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เขาโมในยาคูยังอยู่
อ่า
โอ้ยอีลานี่ล่ะ
สบายดีได้ไหมเด้อ สบายดีเนาะ ตัวมาสวยแน่มื้อนี้แม่เอ้ย
ให้ร่ำให้รวยตัวนี้ต่อไปให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงให้มันน่ะเยอะให้ร่ำให้รวยเด้อบาดนี้นะ
สาธุเด้อ
ทานหน่อยได้หลายกว่าเก่าเด้อ
เด้อเด้อเนาะซื้อน้ำสองแพ็คแม่น
เมียงามเลยนะ
โดยสาธุไป แล้วก็ซองหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะ โดย
เอาจ้าเว้ากินแล้ว
แล้วเนาะ
ดีมีแฮงแล้วมีแต่อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยให้ล่ะคนน่ะ ได้เบิ่งพาอาศัยต่อไป
โดย
เบิ่งให้แยงกันไปนี่ล่ะ
ก็ถือว่า
สาธุบุญคุณเพิ่นมาช่วยเหลือ
โดยอันนี้กองบุญนี่แม่นทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยบ่แม่
แม่น พ่อใหญ่แหละช่วย
ฮะ อ๋อ ละหมื่นได้เนาะ ทางสบุญเนาะ สบุญเพิ่นเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
เพิ่นเมื่อแล้วเนาะ
เพิ่นก็มา
อ๋อโดย เอาถือว่าตอนดูที่นอนเรียบร้อยเนาะมาแต่ตอนดูแล้วเนาะ
แล้วได้ครึ่งหนึงแล้ว มื้ออื่นก็วิทย์ละ
มื้อมันตักบาตร
อันนี้มาทางบ้านสมสะอาดบ้านโนนเนาะ อันนี้บ่นาง
เนาะ เอาโอเคได้ไหมเด้อเนาะ
สาธุ
โดยอันฮะ
ไปทางหลังบ้านกินข้าวก่อนถึงเมื่อ
กินข้าวบ่เอากินข้าวก่อน
ได้ตรงนั้นเลยค่ะ
บ่ต้า
โดยว่าทางเพิ่นพากันไปพุ่นแล้วพี่น้อยเนาะ มีตู้มีหยังข้างแน่เนาะ
ของพี่น้องเพิ่นมาลงให้ละคือเห็นอีตนสงสารกันนี่ล่ะละมาลง
มันย่านบ่แจ้ง
ย่านบ่แจ้งจังได๋บ่มีผู้เฝ้าของบุญ
มามีสมอยมีตู้มีหยังสมอยอยู่บ้านว่า
ของพี่น้องล่ะเพิ่นมาซอย
นางอ่อนนางอ่อนมีหมอนมีข้าวสารเงินละเท่าไหร่
สาธุเด้อไปเด้อเนาะ
50,000 กีบนางอ่อนนางจังนี้
ไปกินรับประทานอาหาร
แม่เฒ่าปิ๊ก 10,000
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนั่งอยู่ในกันเนาะ น้องบัวเพิ่นก็ขายเครื่องคือกันบ่นี่ ใช้ของเจ้าขายหยังแน่เจ้าน่ะ บ่ได้ขายลูกชิ้นบ่
ขายหนึ่งลูกชิ้นอยู่
ลูกชิ้นบ่นี่ก็แม่นบ่นี่ ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ไม้เท่าไดนี่
ไม้ละ3 2ไม้5
ไม้ละ3 2ไม้5ว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ยโอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ได้นี่เนาะหอมหมูกรุบเนาะหมูสลีก็มีอันนี้เนาะ
สลีก็มี
ຂາຍເປັນຜັກບໍ່ນີ້? ຜັກເທົ່າໃດນີ້?
ຜັກລະ 5000.
ຜັກລະ 5000. ອໍ ຜັກລະ 5000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາລີເປັນລາຄາທຸກມື້ນີ້. ໄດ້ກຳໄລ 40,000 ກີບ.
ໂອ້ ອັນນີ້ໄປຫາມາບໍ່?
ໂດຍ ຫາມາ.
ໂດຍ ໂດຍ ດຽວຊິໄປຊ່ອຍແມ່ເອີຍເນາະ. ເພິ່ນໃຫ້ໄປຊ່ອຍເຄື່ອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວແຊບແທ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງກ່ອນ ໄມ້ເທົ່າໃດກໍຈະວ່າກິນນີ້ນະ?
ໄມ້ລະສາມ ສອງໄມ້ຫ້າ.
ສອງໄມ້ຫ້າເນາະ ສອງໄມ້ຫ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສີ່ໄມ້ນີ້ 10,000 ເນາະ. ໂຈ້ ເບິ່ງຫາ ລອງເບິ່ງອັນໜຶ່ງກ່ອນນະ. ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມກ່ອນບໍ່? ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມກ່ອນເນາະ.
ຈິ້ມເລີຍ. ນ້ຳຈິ້ມເຮັດເອງໄດ້ນີ້ນະ.
ບໍ່ ລາດນີ້ເນາະ. ເຮັດເອງໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ? ເຮີ
ໂດຍ ໂດຍ.
ອໍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ສະບາຍດີຄືກັນ.
ໄດ້ໄໝ?
ແຈ່ວພຸ້ນນະ ໃຫ້ແຈ່ວມ່ວງແຕ່ແຊບເດ້ເນາະ.
ແຊບແຫຼະ.
ໂອເຄ ມາ ດຽວລູກເຂົ້າໄປເດີ.
ເຮັດເອງບໍ່ນີ້?
ອັນນີ້ເອົາ 20,000 ບໍ່?
ສາລີນີ້ໄດ້ຢູ່
20,000 ເມືອຝາກລູກເດີ ເວົ້າດັງໆ ເອົາເມືອຝາກລູກ.
ໄປລູກຝາກເມຍຂ້ອຍນະ.
ເມືອຝາກລູກເດີ.
ດອກໄມ້ເງິນຄຳ
ໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ ຈິດຢູ່ໃກ້ໂພດນະ ເລີຍເວົ້າດັງໆ.
ເອີຍເນາະ. ບໍ່ຈິດ
ໃຫ້ບຸນສົ່ງ ບໍ່ຈິດນະ ຢ່າບົກເປັນຫາກຢ່າຂາດເປັນບັງ.
ໂອ້ ຕັ້ງຄົນມີເມຍໄດ້ເນາະ.
ເອົ້າ
ມາ 5,000.
ເອົາ 5,000.
ນ້ອງໂບ ເອີຍ ຄືວ່າຊ່າງຄົນມີເມຍເນາະ.
ມັນຈະເວົ້ານຳໄດ້ນີ້ນະ.
ເອົາຫົວເດ້ ບ່າວແສນກໍມີເມຍເດ້ ຂອງມັນ ບໍ່ຊື້ຊ່ອຍນະ ບ່າວແສນ ບໍ່ຊື້ຊ່ອຍນະ.
ໂອ້
ນ້ອງເວົ້າຫຍອກ.
ເວົ້າແລ້ວກໍ
ເທົ່າໃດກໍ
ອັນນີ້ 20 ອັນນີ້ 10.
ການເລືອກໝາກສາລີນະ ມັນຕ້ອງກຳເດ້.
ກຳຄັກ.
ມັນຕ້ອງກຳເດ້.
30 ບໍ່ກິນນີ້?
ໂດຍ.
ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເງິນພໍຢູ່ບໍ່ເນາະນີ້ເນາະ.
ໝາກໃຫຍ່
ເອົາໝາກໃຫຍ່ໆບໍ່?
ໝາກໃຫຍ່ລາຄາຖືກໆ.
ມີແຕ່ໝາກນ້ອຍໆ ລາຄາຖືກໆ.
ເຊີນເຂົ້າທາງໃນກິນເຂົ້າແມ່.
30,000.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອຸດໜູນຊ່ອຍເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຄືກັນເນາະ. ອໍ ຝາກໄວ້ນີ້ກ່ອນກໍໄດ້ ດຽວ
ຝາກໄວ້ນີ້ ດຽວ
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຊິມັດໃສ່ຫູສົ່ງເລີຍ ຂ້ອຍ
ບໍ່ເຮຍດອກເນາະ.
ແມ່ລະວ່າຊິຊີມນຳຈັກໝາກ ເຄື່ອງໃສ່ຫູສົ່ງລະ ຄົນກັນເຫຼືອເດີ ໃຈດຳກັນ.
ໃຊ່ໆ ນະແມ່.
ຄົນບັກໃຫຍ່ບັກເຕທີ່ໃຈນ້ອຍເນາະ.
ລູກຊິຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນເດີ.
ຮະ ຊິໃຫ້ແມ່ບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ເອົາ ຫຼາຍໆ ໄປ
ໄປ ບໍ່ຈິນເດ້ ຈົ່ງມາໃຫ້ບໍ່ຈິນແດ່.
ເອົາເນາະ. ຮະ
ບໍ່ຈິນຍັງບໍ່ທັນເອົາ ກໍຍັງບໍ່
ບໍ່ຈິນ ບໍ່ ເອົາຂອງຂ້ອຍກໍໄດ້ນີ້.
ບໍ່
ເດ້ ສີ່ໝາກນີ້.
ໂອເຄ ໂອເຄ
ເອົາຂອງຂ້ອຍກໍໄດ້.
ສອງ ເອົາປັນກັນລູກເອີຍ ເອົາຜູ້ລະສອງ ຈັກໜ້ອຍບັດຊິຂີ້.
ເອົາໄລ່ໄມ້ລອງບໍ່?
ເອົາໄລ່ໄມ້ ເດີ ເຂົ້າກິນເຂົ້າ ແມ່
ເອົາມາອີກ ເອົາມາອີກ.
ເອົາກັນເຊີນເຂົ້າໃນ
15,000 ບໍ່?
ຄືມື້ນັ້ນຫາກະເມືອບໍ່ຫັ້ນ ເວົ້າວ່າຊິມາພໍ້ກັນກັບພະເຈົ້າ.
ອັນນີ້ຕ່າງຫາກເດ້ ຂອງບໍ່ຕາ.
เอ้า
ໄລ່ເດີ
ຢ້ານຄົນລັກເດ້.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຢ້ານຄົນລັກວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂອ້ຍ
ເບິດແລ້ວບໍ່ນ້ອງໂບ?
ມາທາງພີ້ເດີ ທາງ
ເບິດແລ້ວເນາະ ຂາຍດີເນາະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ອ່ະ ເວົ້າແລ້ວ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
20,000.
20,000 ໝາກລະ 10,000 ພຸ້ນບໍ່?
ນ້ຳກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອງໃຜຕົວນີ້?
ອັນນີ້ເອົາໄວ້ມັນ
ເຮັດໄດ້ສາມີໂຕນີ້
10,000.
ຮະ?
10,000.
ບໍ່ ອາຊະເນາະ ຄືວ່າ
10,000 ບໍ່ຊະ?
ໝາກລະ 5,000. ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຕົກໃຈເດ້.
ໄປຫາກັນບໍ່?
ບາດນີ້ເນາະ ຂາຍເບິດໄວໆເດີ.
ຫຍອກຊື່ເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ອໍ ຊິໄປໃຫ້ກ່ອນບໍ່?
ໂອ້ ແມ່ວ່າຊິສົ່ງໃຫ້ຂາຍ ໃຫ້ຂາຍຕໍ່ແມ່ນ
ກັບອອກມາ
ຝາກໄວ້ນີ້ກ່ອນ <laughs> ຝາກໄວ້ຊິເອົາເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ໄປ.
ເຈົ້າເຫັນແລ້ວບໍ່ ໄຂ່ໄກ່ໃຫຍ່ນະ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ໃສ ໃສ
ໃຫຍ່ ໄຂ່ໄກ່ເພິ່ນນະ.
ໃສຢູ່ນີ້ບໍ່? ນີ້ບໍ່?
ບໍ່ມີ ໄຂ່ໄກ່ພັນເຮົາເດ້ ຕົວໃຫຍ່ເດ້ ບໍ່ແຊນ.
ແມ່ວ່າໃຫ້ມາອຸດໜູນຊ່ອຍແມ່
ຊ່ອຍທາງແມ່ເພິ່ນກ່ອນ ເພິ່ນເອີ້ນໃສ່ຢູ່ກີ້ນີ້ເນາະ.
ເອົາ
ຂາຍໄດ້ໃຊ່ແມ່ນີ້?
ໜ່ວຍລະ 5,000 ແມ່ຂາຍ
ໜ່ວຍລະ 5,000 ບໍ່?
ໂດຍ.
ໜ່ວຍລະ 5,000 ເອົາ 20,000 ເນາະແມ່. ຊ່ອຍທາງແມ່ເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເດັກຜູ້ນ້ອຍ.
ແຊບນົວ
ນ້ຳໃຈ.
ແຊບນົວຫວານອີກບໍ່ນີ້ກະ?
ຕາກູເຫັນຍັງບໍ່ແຫ້ງກິນນະ ຫົກແປ້ງກໍບໍ່ແຫ້ງແລ້ວເນາະ ບໍ່ແມ່ນໝາກ
ແມ່ຄ້າຂາຍນີ້ກະມື້ນີ້ ແມ່ຊິໄດ້ເງິນເດ້ ແມ່ຄ້າຂາຍ.
ໄດ້ກໍແມ່
ແມ່ຄ້າຂາຍ.
ໂອ້ ຜູ້ນີ້ບໍ່ຜູ້ຂາຍ?
2,000 ກີບ 2,000 ຈ້າ.
ໂອ້ ທາງນັ້ນເພິ່ນກໍຕຽມໄວ້ຖ້າໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແຕ່ທ່ຽງພຸ້ນເນາະ.
ເຈົ້າໃສ່ຫຍັງເດ້ບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍເນາະ.
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ກິນເບິດນີ້ແຫຼະວ່າແທ້ ຖ້າບໍ່ເບິດລະເພິ່ນໃຫ້ທອດລະວົງຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ອໍ ໂຕ ຕ້ອງກິນໃຫ້ເບິດແລ້ວຊັ້ນເນາະ.
ຕຳໝາກຫຸ່ງໃຫ້ສູ່ພວກນັ້ນແດ່ກິນນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເຊີນ ເຊີນເຂົ້າມາ ເຊີນເຂົ້າມາ.
ດຽວແຊບອີ່ຫຼີເນາະ.
ມາວາງໂຕນີ້ນະ.
ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ຖືຮອດເກີບເລີຍເນາະ ດຽວນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນແຕ່ວານນີ້ຜູ້ໃດ ແຕ່ວານນີ້.
ມັນຈັ່ງຍ່າງສະບາຍບໍ່? ຈັ່ງຍ່າງສະບາຍບໍ່ແມ່?
ເນາະ ມັນບໍ່ຊ່ຳຂອງມາ ມາກັບມັນດອກເນາະ.
ເດີ ເກີບລາວເສຍແຕ່ວານ.
ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ຫຍັງດອກ
ເກີບເວີຍ
ເຮັດບຸນມາເກີບເຮຍບໍ່?
ລາວກໍຍັງເກືອບເສຍແລ້ວເຊົ້ານີ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ມາ ມາ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມີຫຍັງ?
ເອົາ ມີແຕ່ຊິຂໍອະນຸຍາດກິນຮັບປະທານອາຫານກ່ອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນກ່ອນ ໃຜເອີ້ນ?
ผู้ทางน้ำแข็ง อันนั้นในกกดอกไม้นั่นล่ะ
ເພາະວ່າເວລາກໍເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວເນາະ ແຂກຄົນເພິ່ນກໍ ບາງຄົນບາງທ່ານເພິ່ນກໍເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວກໍຕອນແລງເພິ່ນມາໃໝ່ເນາະ. ເອົາແຈ້ງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ໄປຟ້ອນແລ້ວ ເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວກໍໄປຟ້ອນນຳກັນແລ້ວ. ເວົ້າເຫິງແທ້ບໍ່ໃຊ່ຄົນແຂກແລ້ວ ໄປຟ້ອນແລ້ວ.
ອໍ
ຈອກກໍມີນະຫັ້ນ ມີ ມີ ມີ.
ເອົາ
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ປະທານອາຫານ.
ໂດຍ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ
ມີໜ້ອຍກິນໜ້ອຍລູກເອີຍ.
ຮັບປະທານກັບກິນນີ້ອັນດຽວກັນບໍ່ແມ່? ອັນດຽວກັນຢູ່ບໍ່?
<laughs>
ໂດຍ ມາຫຍອກໄດ້ແມ່ເດີ.
ແມ່ນ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກັນ ຊີມເບິ່ງກ່ອນບໍ່?
ໄປ
ຊີມເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ວັນພຸດພໍ້ກັນເດີ.
ໄປກັນນີ້ແຫຼະ ກິນລະໄປລະ. ໄປເບິ່ງດູພາເຂົ້າທາງຫຼັງນັ້ນ.
ຊີມເດ້.
ໂອເຄ ພໍວັນພຸດພໍ້ກັນ ເພາະວ່າຕອນນີ້
ຊີມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ເມນູນ້ຳແຂງກໍມີນີ້ເນາະ.
ຄືບໍ່?
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ຕັ້ງໃຈເລີຍ. ເອົາເລີຍແມ່.
ເຮັດແປກໆເນາະເຈົ້າເນາະ. ກິນໄດ້ບໍ່?
ມັນຊິດົມໄດ້ບໍ່? ມັນກິນໄດ້ບໍ່?
ເອົາໃສ່ຖ້ວຍມາ ບັດນີ້ຄືໄດ້ກໍຊິວ່າຈັ່ງໃດ?
ເຜັດໂຕລະ
ຄັກເລີຍວ່າຊັ້ນນະ. ແຊບບໍ່?
ແປັບ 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 ເອົາເຂົ້າ
ຄັກໆໆ.
ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນບໍ່ແມ່ນຮ້ອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເຢັນນີ້ເນາະ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນເດີເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍດຽວຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມື້ນີ້ກໍໄດ້ເອົາມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວທາງບ່າວແສນຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ ບັດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມີທາງບ່າວແສນເນາະ ເຂົ້າມາງານບຸນເຮືອນນ້ອງແອນ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າງານເພິ່ນກໍເລີ່ມສະຫວ່າງແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວວຽກງານກໍມີແຕ່ຕອນແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບງານບັດນີ້ເນາະ. ພົບງານເຊົ້າແຈ້ງເຊົ້າຮຸ່ງ ແລ້ວກະແມ່ນມື້ອື່ນຕັກບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ງານນີ້ລາບລື່ນໄປດ້ວຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ແລ້ວ ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.